นี่ครับงานชาที่CentralLadprao 10 โมงนี้คือเราวิ่งเข้ามาตอนก่อนห้างเปิดนะคนเยอะมากนะฮะข้างหลังแต่เราไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรกันบ้างนะฮะ10 โมง ตานี้ลอยยังไม่ตื่นดีเท่าไหร่ <laughs> นี่ฮะร้านอูโน่คนคิวเยอะมากนะฮะผมร้านนี้ก็น่าจะร้านดังวะเนี่ย10 โมงโหคิวนี้ยาวเฟ้ยไปถึงนู่นเลย นี่ฮะบรรยากาศของที่นี่ก็คึกคักมากๆครับผมตั้งแต่เช้าโมงตั้งแต่เช้าโมงอะไรแล้ว10 โมงนะฮะ โอ้โฮ ดูคิวยาว ยาวมากๆเลยครับเนี่ย อืมดูดิครับร้านนี้คือมัทฉะ อ้อมีชามัทฉะด้วย คิวยาวมากโอ้โฮนี่ครับโอ้โฮดูบรรยากาศที่นี่คนเยอะตั้งแต่เช้าเลยนะครับเนี่ย บรรยากาศโคตรดีช่วงเช้านี้เดินดูผ่านๆแล้วกันนะครับคนก็เริ่มเยอะอะนะ ร้านอะไรเนี่ยครับ โอ้โฮ แต่ร้านก็ มัทฉะนี่คือสายชานี่คือ รักเลยไม่มีอะไรเจาะจงเป็นพิเศษสำหรับ งานที่นี่ ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยโอ้โฮ งานชานี่คือ เยอะมาก ดูดีครับ โอ้ชาโอ้ชา โอ้ร้านอะไรเนี่ย เอมิชาโอ้มิชาโอ้คนเยอะแฮะ เล็งๆร้านคนเยอะไว้ก่อน <chuckles> คนเยอะมากเลยคือสังเกตว่าถ้าเกิดดูดีๆนี่ ผมก็ไม่แน่ใจว่า ร้านนี่คือบางร้านนี่คือคิวก็ยังไม่มีแต่เช้านะแต่บางร้านคิวก็ เยอะมาก เออเนี่ยร้านนี้คิวเยอะมากเลยครับบรรยากาศช่วงเช้านี้คือบางร้าน ก็จะยังแบบ ลองชิมได้นะครับแบบมาซื้อชิมร้านที่แบบถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะ ต่อคิวนี่มีหลายๆร้านเลยที่น่าสนใจนะครับ นี่คือรอตั้งแต่10 โมงแล้วก็เพิ่งได้
ใช่ สองตั้งแต่10 โมง
ก็ประมาณ40 นาที
ใช่แล้ว10 โมงนี่คือห้างเปิดปุ๊บรีบ เดินมาถึงก็ ท้ายท้ายแถวละ
เรียบร้อย เป็นไงรสชาติอูโน่
ก็อร่อยดี
อร่อยดีอันนี้คือสั่งเมนูอะไรเอ่ย
อเมริกาโน่เย็นเกอิชา
เอาว่ะ แก้วเท่าไร
แค่แบบ85 บาท
85 บาท
จริงๆราคารสชาติแบบ
อา
สัก120 130ยอมจ่าย
เอาว่ะ
ขายแค่85
อะฮะ
คนก็เลยฮิต
อ๋อคนก็เลยฮิตใช่ไหม
อืม
ครั้งแรกของร้านนี้
ใช่
แล้วทำไมรู้จักร้านนี้
เพราะว่าตอนนั้น search Google ดูแล้วก็เอ๊ะ ร้านนี้มี specialty coffee อยากมาลองกันแล้วพอมาดูปุ๊บคิวยาว
อ๋อ
แล้วพอมาดูต่อว่าทำไมคิวยาวเพราะว่าคนมาต่อรอเกอิชากัน
โอ้โฮ เอาว่ะ
เพราะเขามีปกติเกอิชามันจะขายกันแบบแพงอะ
อา
แก้วละแบบร้อยขึ้นไปงั้นแต่ว่า
อ๋อ
ร้านเนี่ยเขาสามารถขายได้ต่ำกว่าร้อย
อะฮะ นี่ได้มากินเหมือนกันนะตะกี้เราสัมภาษณ์ไปแล้วเรามาชิมเองบ้าง
เก่งตอนนี้คั่วเลยคั่วอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้เลยว่าคั่วอะไรดูจากสีเมื่อกี้น่าจะคั่วของเส้นกลาง
มันเอียงไปทางเปรี้ยวหน่อยปะ
ใช่
แต่ว่าลิ้นเริ่มถึงแล้ว
อืม
ลิ้นเริ่มถึงแล้ว <laughs> นะ
หวานนะ
<laughs> ไม่หวานหวาน
ไหม ไม่ค่อยหวานนะ
โอเค ว่าเวลากินไปกินมาก็ อร่อยอยู่นะคือปกติคือกินกาแฟไม่ค่อยรู้สึกอะไรเนาะแต่ว่ากินร้านนี้รู้สึก มันหอม ในปากนี่ไงเริ่มได้แบบว่านักวิจารณ์ปะ <laughs> ได้มาแล้วต่อคิวมาประมาณ40นาทีเกือบชั่วโมงหนึ่ง นี่ไอติมชาเขียวฮะ ร้านนี้เลยโอ้โหคุ้มค่าการรอคอยปะเนี่ย ได้มาแล้ว
Matcha
จะได้ไอติมมาหนึ่งถ้วยแล้วก็ น้ำอีกหนึ่งแก้ว รอไป40นาทีเหมือนกัน อาจจะเลย <laughs> อาจจะไม่แค่40นาที โอ้แบบ คือ เหมือนคิวก็ไม่ยาวมากแต่ว่าเหมือนเขาไม่ค่อยขยับ
ทำทีละแก้ว
เออใช่ใช่ใช่ปราณีต
ทำทีละแก้วทีละแก้ว
โอ้โหได้มาแล้วฮะ
เนาะอันนี้
เกือบชั่วโมงหนึ่ง
อืม
มางานคือแทบไม่ได้เดินเลยต่อคิวอย่างเดียว น่ากินนะดูดิ เอ๊
คุ้มค่าไหมคุ้มค่ากับการรอไหม
เฮ้ยอร่อย
อร่อย
ไง
เกี๊ยวสาหร่าย
นี่ไงให้อันนี้ลองชิมดู
<laughs>
เดี๋ยวดูฮะว่ารสชาติชาเขียวที่แท้ทรู
มันกินได้นะ
อันเนี้ย
มันก็อร่อยนะ
อันนี้
อันเนี้ย
อันนี้
มันเป็นชาเขียวที่กินได้
อันนี้กินได้เราต้องชาเขียวดี อันนี้กินได้
เออเป็นชาเขียวที่
เออ
กินได้อะ
อ่า
ไม่ ไม่แบบ ไม่เฝื่อนไ
อ่า
ม่สาบ
ไม่สากแม่แต่รสชาติโอเค
อืม
นะฮะ แล้วก็จบแล้ว สำหรับวันนี้ เจอกันครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะบ๊ายบาย